แนะนำมีดสไลด์นะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า เซน วันนี้จะมี หนึ่ง คมกับ สอง คม วันนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์หน่อไม้นะคะ ไปที่โรงงานที่จังหวัดเลยนะคะ ไปเซตเดียวกันเลยพร้อมกับมีดเส้นหนึ่งอันทั้งหมด ห้า อันนะคะ สำหรับตัวนี้มีดจะสามารถปรับหนาบางได้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ คม ตัวงานของเราเป็นงานไม้สักทั้งอัน ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้ รับประกันความคมแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะคะ มีดสามารถปรับหนาบางได้เนาะ ตัวนี้ สอง คมนะคะ ลูกค้า น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ ทุกอย่างทุกแบบทุกไซส์ ตัวนี้ก็จะเป็นมีดแบบเส้นใบมีดกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า เซน ขนาดของเส้นตัวนี้จะอยู่ที่ สี่คูณสี่ มิลนะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์หน่อไม้แบบเส้น มีดเส้นก็สั่งทำได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คมนะคะ ขนาดเส้นสั่งได้ตั้งแต่ สองคูณสอง มิลขึ้นไป ตัวนี้ สี่คูณสี่ มิล เหมาะมากเลยสำหรับสไลด์หน่อไม้แบบเส้นนะคะ ตัวมีดเส้นมันจะมีด้วยกันอยู่สองส่วนนะคะ คือส่วนที่เป็นตัวสแตนเลสตรงนี้กับตัวที่เป็นซี่ๆตรงนี้นะคะ ไอ้ตัวสแตนเลสนี้สามารถถอดรับคมใหม่ได้ ส่วนไอ้ตัวที่เป็นซี่ๆ ถ้าซี่มันหักหรือซี่มันทื่อสามารถส่งกลับมาให้ทางเรานะคะ เปลี่ยนใหม่ได้ คือเวลาเราจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนยกชุดเลยไอ้ตัวซี่นี้นะคะ แต่ไอ้ตัวสแตนเลสนี่คือถอดรับคมใหม่ได้นะคะ งานของเราเป็นมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง หกจุดห้า เซน วันนี้มี หนึ่ง คม สอง คมนะคะ ไซส์นี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ กล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบ ส่วนตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์มะระ มะระอ่ากินกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ตัวนี้ หั่นซอยบางๆ ปรับได้บางเฉียบเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง หกจุดห้า เซนนะคะ ตัวนี้ มันจะเน้นปรับหนาสำหรับสไลด์กล้วยแขกกล้วยทอด มันทอดเผือกทอดประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะเน้นปรับหนาราคาจะเท่ากับตัวนี้เลย แต่ตัวนี้จะเน้นปรับบาง อีกตัวหนึ่งจะเน้นปรับหนา สำหรับสไลด์กล้วยแขกนะคะ ราคาเท่ากันค่ะ ตัวนี้ ราคาโอนเงินจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ สี่ร้อย นะคะสำหรับ สองตัวนี้เนาะ ราคาเท่ากัน แต่จะเน้นปรับหนากับปรับบาง โอเคค่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มีดสไลด์ของเราทำเองขายเองค่ะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ